สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงทีมชาติกันดีกว่าเนาะไหนๆช่วงนี้กระแสบอลโลกเนี่ยก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยถ้าเราวัดกันตาม FIFA Ranking เนี่ยนะครับ 10 อันดับทีมชาติมีใครกันบ้าง ใครจะเป็นทีมชาติอันดับ 1 ของโลกนะครับ เรามาลองเดากันดีกว่า แต่บอกไว้เลยว่าเราจะเฉลยตอนท้ายนะ ไม่ได้เริ่มจากอันดับ 1 เริ่มจากอันดับ 10 ก่อนดีกว่านะครับ จะได้ลุ้นๆกันหน่อย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ให้ทุกคนเดากันก่อนละกัน ว่าใครจะอยู่อันดับที่ 1 ในตารางของ FIFA Ranking กันแน่นะครับผมมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 เลย อันดับที่ 10 เนี่ยอยู่กับทีมชาติเดนมาร์กนะครับผมที่มาด้วยคะแนน 1,666 คะแนนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมอันดับที่ 9 นะครับทีมชาติของคริสเตียโนโรนัลโดโปรตุเกสนั่นเองครับผมโปรตุเกสเนี่ยมาอันดับที่ 9 กับคะแนนที่สูงกว่าเดนมาร์กเนี่ยอยู่ 10 คะแนนนะครับ 1,676 คะแนน แล้วจากนั้นไปที่อันดับที่ 7 กันต่อเลยดีกว่านะครับกับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์มาด้วยคะแนน 1,694 คะแนนก็สูสีคู่คี่กันมากๆเลยถูกไหมล่ะครับ แต่ดูเหมือนว่าอันดับถัดมาเนี่ยจะขึ้นไปแตะ 1,700 ได้แล้วนะครับผมนั่นก็คืออันดับที่ 7 ทีมชาติสเปนนะครับผมสเปนเนี่ยกวาดคะแนนไป 1,715 คะแนนทำให้พวกเขาอยู่ที่อันดับที่ 7 แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะมากับทัพมักกะโรนีนะครับเรียกกันซะน่ากินเชียวเลยนะครับทีมชาติอิตาลีนั่นเองครับผมอิตาลีเองเนี่ยกวาดคะแนนไปทั้งหมด 1,726 คะแนนนะครับแล้วจากนั้นในอันดับที่5นะครับผมจะมากับสิงโตคำรามอย่างอังกฤษนั่นเอง แต่จะคำรามได้ดังหรือเปล่านะครับก็คงต้องรอดูกันอังกฤษเนี่ยสูงกว่าอิตาลีเพียง 2 คะแนนเท่านั้นเองนะครับผมอยู่ที่ 1,728 คะแนนนะครับคือห่างกันแค่ 2 คะแนนนะนิดเดียวจริงๆนะแต่เอาจริงๆคะแนนเนี่ยก็ไม่ได้บอกหรอกว่าใครจะได้แชมป์นะครับตกรอบแรกก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับผมถูกไหม ไปกันต่อดีกว่านะครับต่อจากอันดับที่5เนี่ยจะเข้าสู่ top 4แล้วเรามาลองเดากันดีกว่าว่า top 4เนี่ยจะอยู่ทวีปอะไรเพราะที่ผ่านมาอยู่ในยุโรปกันหมดเลยนะครับใช่เลยครับ top 4ก็ยังอยู่ในยุโรปนะครับผมเดาไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอยู่อเมริกาใต้แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นทีมจากอเมริกาใต้เลยทีมอันดับที่4นะครับผมคือทีมชาติตาไก่ฝรั่งเศสนะครับผมของท่านประธานเอ็มบัปเป้ทางทัพตาไก่เนี่ยกวาดคะแนนไป 1,759 คะแนนนะครับสูงกว่าอังกฤษอยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบห่างกันแบบนิดหน่อย 2 คะแนนแบบอารมณ์อังกฤษอิตาลีอะไรแบบนี้จากนั้นในอันดับที่3นะครับผมจะเปลี่ยนทวีปกันบ้างละจะยุโรปอะไรทั้งหมดนะครับผมเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างมหาอำนาจลูกหนังอีกโซนหนึ่งของโลกเลยเนี่ยก็คงต้องหนีไม่พ้นพวกทวีปอเมริกาใต้หรอกแล้วอเมริกาใต้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่าเป็นตัวท็อปเลยครับก็คงจะมีอาร์เจนกับบราซิลถูกไหมทีมอันดับ 3 จะเป็นใครกันนะครับผมคำตอบก็คือเป็นทัพฟ้าขาวของเลีโอเนลเมสซี่ครับอาร์เจนตินานั่นเองกวาดคะแนนไป 1,773 คะแนน แล้วจากนั้นในอันดับที่ 2 จะกลับมาที่ยุโรปนะครับผมกับทัพปีศาจเบลเยียมที่กวาดคะแนนไป 1,816 คะแนนนะครับและอันดับที่1นะครับผมอันดับที่ 1 จะเป็นใครกันนะครับอันดับที่1นะครับผมก็คือทีมชาติบราซิลนั่นเองครับไปอเมริกาใต้กันนะครับผมบราซิลเองเนี่ยกวาดคะแนนไป 1,841 คะแนนทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ที่ 1 ณ เวลานี้นะครับผมโดยข้อมูลนี้เองเนี่ยก็วัดกันในวันที่ 6 ตุลานะครับของเว็บฟีฟ่านั่นเองก็ถือได้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับตรงนี้เองอันดับไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องได้แชมป์นะครับผมเพราะว่าผลงานเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นแค่เหมือนแบบสะสมคะแนนกันมาเฉยๆนะครับผมก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยบราซิลเอามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนนะครับอย่าลืมบอกพวกเรากันมาด้วยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ